เดี๋ยวเรามาดูเอาวิธีการจุดถ่านยังไงเนี่ยให้มันสามารถอยู่ได้ตั้งแต่8โมงเช้ายันแลง โดยปกติทั่วไปแล้ววิธีการเนี่ยมันสำคัญมากสำคัญยังไง มันสำคัญสำหรับพ่อค้าแม่ขาย แม่ค้าบางคนเนี่ยย่างกล้วยบางคนเนี่ยย่างไข่ขาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้มันเนี่ยอยู่ได้ตั้งแต่8โมงเช้ายัน4โมงแลง บางคนเนี่ย พอไฟร้อนปุ๊บเนี่ยแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยแบบนี้เลย ผลตามมาคืออะไร มันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่ว่าผลตามมาคือมันฟุ้งนี่ไอ้ฝุ่นเนี่ยมันเข้ามาสู่ปอด เป็นโรคปอดมาคุ้มไหมคุ้มกับชีวิตไหมมาดูวิธีการนี้มันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะ แต่ว่ามันก็สามารถนำไปต่อยอดได้ ให้เราเนี่ยนำขี้เถ้ามาแบบนี้เห็นไหมตากล้องขี้เถ้านะ ต่อไปเนี่ยเอาน้ำมาผสมเทน้ำไป เทนิดเดียวพอคลุกเคล้าเนี่ยแบบนี้นะแบบนี้นะ ไอ้ยังต่อไปทำยังไง เอามาโคเลใส่เลยนะเวลาใส่ไปบีบปึ้ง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 เวลาบีบไปเน้นย้ำดูปากเน้นย้ำอย่าใส่เยอะเพราะว่ามันไม่มีช่องอากาศหายใจมันเนี่ยจะทำให้ไฟดับ ให้เราเนี่ยใส่พอประมาณนะ ใส่แบบพอมันมีช่องที่มันอากาศหายใจได้แบบนี้เอ้าหัวหน้าเผ่าครับ แล้วแบบนี้จะดับไหมมันไม่ดับลองทำดูเพราะว่าวิธีการนี้แม่หัวหน้าเผ่าเนี่ยใช้มาแล้วมันสามารถอยู่ได้ตั้งแต่8โมงเช้ายันแลงนะยันแลงเลยก็เนี่ยใส่เข้าไปบีบเข้าไป โอเคนะก็ถือว่าจบไป สำหรับการตามเข้ามานี่เลย จบไปสำหรับการทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถจุดถ่านให้อยู่ได้นาน8ถึง9ชั่วโมงก็วิธีการนี้ มันไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดแต่ว่ามันสามารถนำไปต่อยอดได้กับพ่อค้าแม่ขายนะ อ้าวสุดท้ายนี้มีใครมีอะไรใส่ไหมมีไหมเห็นไหมมันก็ยังติดอยู่นะมีไหมไม่มีนะฟ้าจะลงแล้วดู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 เห็นไหมไม่มีนะอ้าวถ้ามีไฟถ้าไม่มีก็เชิญแยกไปตาดูหูฟังสมองคิด รู้เรื่องมันยากตรงไหนไก่แค่การทำให้ไฟเนี่ยอยู่ที่นาน6-7 ชั่วโมงเนี่ยยากไหมไปไปไป เอาคัดครับ